สวัสดีครับ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ เป็นเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ ที่หลายคนไม่ทราบ อาจเป็นประโยชน์ต่อบางท่าน ที่กำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของการสูบบุหรี่ ท่านผู้ชมครับ บุหรี่เป็นสารเสพติดชนิดหนึ่ง หากเราสูบบุหรี่กันเป็นประจำ มันสามารถก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพมากมาย เป็นต้นว่า ทำให้เกิดโรคหัวใจและสมองถูกทำลายจากการขาดเลือด และอื่นๆอีกมากมาย นั่นยังไม่ใช่ประเด็นนะครับ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะนำเสนอนำเสนอนั้น คือ ปัญหา ของสุขภาพอันเกิดจากการสูบบุหรี่ซึ่งหลายท่านยังไม่ทราบ นั่นก็คือ ประการที่หนึ่ง มันสามารถทำให้คนสูบบุหรี่นั้น ดูแก่เกินวัย ใบหน้าเกิดมีอาการเหี่ยวย่น ฟันเหลือง แล้วก็ผมหงอกก่อนวัยอันควร ประการที่สอง การสูบบุหรี่เป็นประจำนั้น มันสามารถทำให้ท่านผู้นั้น มีอายุสั้นกว่าปกติ โดยผลของการศึกษารายงานออกมาว่า ทุกหนึ่งมวนที่ท่านสูบเข้าไปนั้น มันจะทำให้ท่านมีอายุสั้นลง สิบเอ็ด นาที หนึ่งซองที่ท่านสูบ มันจะทำให้อายุของท่านสั้นลง สามจุดห้า ชั่วโมง และถ้าหากท่านสูบติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งปีวันละหนึ่งซอง มันจะทำให้อายุของท่านสั้นลง ห้าสิบห้า วัน ประการที่สาม การที่ท่านสูบบุหรี่เป็นประจำทุกวัน มันสามารถทำให้ท่านสูญเสียสมรรถภาพทางเพศของท่านได้ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะบุหรี่ที่ท่านสูบเข้าไปนั้น มันทำให้เส้นเลือดแดงทั้งหลายที่อยู่ภายในร่างกาย ตลอดรวมถึงเส้นเลือดแดงที่นำเลือดไปยังอวัยวะเพศของท่านเกิดการตีบแคบ เป็นเหตุให้ อวัยวะเพศของท่านไม่แข็งตัว ประการที่สี่นะครับ การสูบบุหรี่เป็นประจำทุกวันนั้น มันสามารถทำให้ท่านเกิดเป็นโรคมะเร็งของลำไส้ได้ หลายคนเข้าใจว่าการสูบบุหรี่นั้น มันทำให้เกิดมะเร็งของปอดเท่านั้น แต่ตามเป็นจริงแล้ว มันยังสามารถทำให้เกิดมะเร็งที่ส่วนอื่นของร่างกายได้ด้วย เช่น มะเร็งของลำไส้ใหญ่ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า บุหรี่สารเคมีที่มีอยู่ในบุหรี่นั้น มันไปทำลาย ยีนที่อยู่ในเซลล์ของ ผิวภายในลำไส้ใหญ่ และก็ก่อให้เกิดมะเร็งขึ้นมาได้ ประการถัดไป การสูบบุหรี่นั้น สามารถทำให้สตรีนะครับมีบุตรยากได้ ในกรณีที่ท่านไม่สูบบุหรี่ แต่สามีของท่านสูบบุหรี่เป็นประจำทุกวัน การสูดควันบุหรี่จากสามีของท่าน อาจเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ท่านมีปัญหาในการตั้งครรภ์ได้ ท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้าผมจะเรียนให้ท่านทราบเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ว่ามันมีผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรได้บ้าง สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ